อุ้ย ผมจะช่วยพี่ไม่ได้เยอะนะ
แล้วแต่จะให้
ผมช่วยพี่ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะแต่ว่าผมจะพอช่วยได้เฉยๆอ่ะทีนี้ฝากที่ไปที่มาพี่มาที่จังหวัดไหนนะ
โน้นบท เดี๋ยวเดี๋ยว มาทางไอ้ ลพบุรี เทศ
ทั่วประเทศ
ครับ ที่โน้น ลพบุรี
ลพบุรี
ใช่ไหม
ญาติพี่น้องพี่ไม่มีเลย
ลพบุรีนี้
อยู่
เราเอาแต่
อยู่
เราไม่เอาเขา
อยู่ อยู่หนองบัวลำพู
ใช่
โอ้ แล้วทีนี้ถามหน่อยเอา แล้วทีนี้
เป้าหมายไปบน
เดี๋ยวผมถามหน่อยเอา ที่มาเนี่ยที่ต้องการมาเพื่อมาวัดใช่ไหมสรุปแล้ว
พัก
อยากมาพัก
ตั้งหลักก่อน
อ่าอยากมาพัก
ใช่
ทีนี้ บัตรประชาชนพี่มีไหม
หาย
หาย
ก็นอนอย่างละหมอนะ
อ๋อ
อย่างละข้างทางยาและ
ไม่เป็นไร
มียาเพียบ เคยเร็ว มา เคยเอ้ยมายังไงเนี่ยเยอะใหญ่ไหมวีนมือ
อืม
นี่มีตัดเอ้ยนี่มี เคยข้างทางยานะ นอนไม่ได้
ครับอืม คือพี่เขามาจากบ้านเกิดคืออยู่หนองบัวลำพูใช่ไหมครับ
อืม
ทีนี้ญาติพี่น้องก็อยู่หนองบัวลำพูใช่ไหมพี่ทุกวันนี้ญาติพี่น้องมีชีวิตอยู่ไหม
ใช่ น่า
อะไรนะ
น่าจะมั้ง
น่าจะมี
พ่อ <laughs> พ่อมาหนึ่งปีแล้วว่ะ
คือน่าจะมี
มีอีกคน นาค แบกมือแล้วออกนอก เป็นผี
แล้วเวลาพี่พูดนี่แบบพูดกระจ่างกระจ่างได้
เนี่ย ฟัน
ได้ไหมอ๋อแต่ว่าฟันฟันไม่มี
เออ
ไหนไหนยิงเลยสิครับมันเป็นยังไงไม่มีฟันเลยเอาแต่ว่าไม่มีฟันแล้วกินข้าวจะกินได้ไง
อืม ตีนไง คือ ใช้สมองดู
อ๋อ เหรอโอ้
อืม
ยเนาะผมก็ไม่รู้จะพูดยังไง
เอาเอาเอา
คือพี่เขามานะครับ
เอา
เดี๋ยวผมจะช่วยผมจะช่วยพี่พอช่วยได้นะช่วยค่าข้าวยี่สิบบาทได้ไหม
เอางี้ ได้ประมาณนั้นแหละ
ครับ คืออย่างนี้ที่ไปที่มา
เอาน้ำเดี๋ยวเอาน้ำมา
น้ำ
พอแล้วพอแล้ว ทำอะไรมากมายเอาน้ำล้างหัวก่อน
น้ำล้างหัว
เออ
น้ำล้างหัว เอาน้ำที่สะอาดดีกว่าเนาะเดี๋ยวผมเอาน้ำให้
เอามา
ให้พี่มาเรื่อยๆธรรมดามามันต้องมีจุดมุ่งหมายแหละครับ เวลามานะ ถ้ามาอย่างนี้เฉยๆมันแบบว่ามันดูเหมือนเหมือน ครอบครัวเขาไม่สนใจพี่อย่างเงี้ยพี่มาแบบลอยๆอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ผมก็จะช่วยค่าข้าวยี่สิบบาทแล้วกัน มาก็มาทุ่งนาผมเห็นขี่จักรยานมาก็เลย ผมผมก็ไม่รู้จักแกหรอกนะครับท่านผู้ชมครับ แต่ว่าแกก็มาแล้วก็เจอผมก็เลยเออช่วยเหลือมามาขอ ข้าวกินบ้างมาขอเงินผมแต่ว่าเลยช่วยแกไป แกจะหาที่พักในวัด